เช็คดวงความรักไปกับหมอดาวนะคะ ในค่ำคืนนี้ไพ่หมอดาวจะบอกอะไรคุณเรื่องความรักนะคะ มาดูกันนะเป็นแรนดอมนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดี อบอ้อมอารี เป็นใจบุญ เป็นสายบุญนะคะ ชอบแนะนำคนอื่นเรื่องความรัก มีคนเข้ามานะคะ ปรับทุกข์ ขอความคิดเห็น หรือว่าคุณนะคะ ชอบสอนคนอื่นเรื่องความรักนะคะ แล้วมาถึงคิวของคุณบ้างนะคะ ความรักของคุณในครั้งนี้ คุณจะได้เจอกับคนที่เจ้าชู้หรือเป็นคนที่นะคะ หลั่นล้าไม่จริงจังกับใครเรื่องความรักนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าความรักของคุณในเมื่อคุณเจอคนลักษณะนี้ คุณจะเอาตัวรอดไหมในเมื่อคุณเป็นนะคะ ที่ปรึกษาของใครหลายคนเมื่อถึงคิวตัวเอง คุณจะเอาตัวรอดไหมมาดูกันนะคะ ความรักของคุณนะคะ กับคนที่ไม่จริงจังกับความรักเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่ศึกษาดูใจนะ ความสัมพันธ์จะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยนะคะ เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เพราะตัวคุณเองก็เป็นคนชอบสอนคนอื่น แล้วคุณก็มาเจอคนที่เจ้าชู้ซะด้วยสิดูซิว่าคุณจะเปลี่ยนเขาได้ไหมนะคะ ใบที่สี่นะคะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ความรักความจริงใจนะคะ ความอบอ้อมอารีที่คุณมีให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงคนเจ้าชู้คนนี้ได้ค่ะ เขานะคะมาเจออะไรที่มันจริงจังเข้าให้แล้วเนี่ย เขารู้สึกว่ามันท้าทายแล้วเขาจะพร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปกับคุณค่ะ ความรักของคุณ ความอบอุ่นของคุณที่มีให้เขาเนี่ยกำลังปรับกำลังจูนเขาค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้จะสามารถเปลี่ยนคนที่รักใครไม่เป็นเนี่ยนะคะ หรือเจ้าชู้คนนี้เนี่ยสามารถเป็นความรักที่หวานละมุนได้แน่นอนค่ะนะคะ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงคนนี้ได้ ความรักค่อยๆปรับค่อยๆจูน แต่จะเป็นรักที่ดี รักที่หวานละมุนเลยล่ะค่ะ ความรักครั้งนี้ตรงกับใครบ้างคะ ถ้าตรงกับใครนะคะ ขอหัวใจ ขอกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอดาวด้วยกัน แชร์ออกไปให้คนที่มีกำลังมีความรักแบบนี้ ได้พบได้เจอกับคลิปนี้นะคะ ในค่ำคืนนี้ขอให้คุณโชคดีในรักครั้งนี้ค่ะ มีโอกาสได้แต่งงานนะบอกเลยนะคะ ใครที่เจอลีลาชีวิตแบบนี้มีโอกาสได้แต่งงานได้มั่นได้หมายและเป็นรักที่ผู้คนจะอิจฉาคุณแน่นอนค่ะ เป็นรักที่หวานละมุนมากๆเลยนะคะ โชคดีนะคะ